สวัสดีครับพี่น้องชาวเชียงใหม่ที่เคารพรักครับผมกนกศรีวิชัยนันท์ครับปลัดจังหวัดเชียงใหม่ได้รับการมอบหมายจากท่านเจริญฤทธิ์สงวนสัตย์ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ให้มาแถลงข่าวในนามของศูนย์บัญชาการสถานการณ์การระบาดโรคโควิด สิบเก้า ของจังหวัดเชียงใหม่ครับ วันนี้นะครับยอดผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มขึ้นจากเมื่อวานเล็กน้อยนะครับเราพบผู้ติดเชื้อรายใหม่จำนวน หกสิบหก รายครับโดยรายละเอียดจะขอเรียนเชิญท่านดร.สุยศคำชัยท่านหัวหน้ากลุ่มงานควบคุมโรคติดต่อจากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่ให้นำเรียนกับพี่น้องรับทราบครับขอเรียนเชิญครับ
ครับขอบคุณครับ สำหรับผู้ติดเชื้อรายใหม่ของจังหวัดเชียงใหม่วันนี้นะครับพบรายใหม่เพิ่มหกสิบหกราย ส่วนใหญ่ก็เป็นการติดเชื้อในจังหวัดนะครับมาจากคลัสเตอร์เดิมๆที่เราเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดอยู่นะครับแล้วก็มีคลัสเตอร์ใหม่หนึ่งคลัสเตอร์นะครับก็ทำให้ยอดผู้ติดเชื้อสะสมอยู่ที่ ห้าพันเจ็ดร้อยแปด ราย ทั้งจำนวนนี้รักษาหายแล้ว สี่พันแปดร้อยสี่สิบห้า รายยังคงรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล แปดร้อยสี่ รายไม่มีผู้เสียชีวิตเพิ่มนะครับยอดสะสมยังอยู่ที่ สามสิบเอ็ด รายเท่าเดิม สำหรับผู้ติดเชื้อที่ยังรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลนั้นแยกเป็นโรงพยาบาลสนาม สี่ร้อยยี่สิบสี่ รายด้วยกันโรงพยาบาลรัฐ สองร้อยสิบเก้า รายโรงพยาบาลเอกชน หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด รายโรงพยาบาลต่างจังหวัด สิบ รายถ้าแยกตามกลุ่มสีอาการก็จะเป็นกลุ่มสีเขียว หกร้อยเก้า รายสีเหลือง หนึ่งร้อยหกสิบ รายสีส้ม สามสิบสาม รายแล้วก็สีแดง สอง รายนะครับอยู่ระหว่างการคัดกรอง คัดกรองอาการนะครับทั้งหมด ยี่สิบแปด รายด้วยกันในการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ในกลุ่มผู้เสี่ยงสูงและผู้สัมผัสเมื่อวานนี้ตรวจไปทั้งหมด สองพันแปดร้อยห้าสิบสาม รายนะครับพบผู้มีผลบวก ห้าสิบสี่ รายคิดเป็นร้อยละ หนึ่งจุดแปดเก้า ที่เหลือก็จะเป็นผู้ที่มีผลบวกจากต่างจังหวัดแล้วก็ขอเดินทางกลับภูมิลำเนามารักษาในจังหวัดเชียงใหม่ ด้านปัจจัยเสี่ยงยังคงเป็นเช่นเดิมนะครับ ผู้ติดเชื้อนำเข้ายังมีสัดส่วนที่สูงอยู่หลังจากนั้นเราก็จะพบว่ามีการติดเชื้อจากการสัมผัสในที่ทำงานในครอบครัวแล้วก็ในชุมชนตามมาติดๆในการคัดกรองเชิงรุกกลุ่มเสี่ยงและก็พื้นที่เสี่ยงนะครับเมื่อวานนี้ตรวจกลุ่มรายงานเก็บลำไยที่อำเภอดอยเต่านะครับผลก็เป็นลบทั้งหมดวันนี้ก็ตรวจเพิ่มที่ดอยเต่านะครับอีกหนึ่งร้อยแปดสิบเก้ารายอำเภอแม่แตงตรวจเพิ่มเจ็ดสิบแปดรายแล้วก็อำเภอพร้าวตรวจเพิ่มสิบเจ็ดรายทั้งหมดไม่มีผู้ผลผู้มีผลบวกนะครับ สำหรับผู้ที่เดินทางเข้ามาจากพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดที่สนามบินเชียงใหม่เมื่อวานนี้ไม่มีเที่ยวบินเข้ามานะครับที่ด่านสารพีเป็นการตรวจรถบรรทุกก็พนักงานขับรถบรรทุกทั้งหมดเจ็ดสิบสองรายพบผู้มีผลบวกหนึ่งรายส่วนสถานีขนส่งอาเขตสถานีรถไฟและรถยนต์ส่วนตัวที่ด่านดอนจันทร์ยังไม่มีรายงานเข้ามานะครับในส่วนของทีมตรวจคัดกรองเชิงรุกของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่ ก็ได้ลงพื้นที่ตรวจนะครับ พนักงานที่หอพัก เจ็ดร้อย ปีนะครับ ทั้งหมด แปดสิบแปด รายไม่พบผู้ติดเชื้อนะครับ ในรายละเอียดของผู้ติดเชื้อรายใหม่ทั้ง หกสิบหก รายนี้มีรายละเอียดดังนี้ ผู้ติดเชื้อในจังหวัดนะครับ วันนี้ สี่สิบ รายด้วยกันก็มาจากคลัสเตอร์ฟาร์มไก่ที่อำเภอหางดง สิบห้า รายนะครับ คลัสเตอร์รถวิบาก อำเภอเชียงดาว สาม รายนะครับ คลัสเตอร์ใหม่นะครับ งานศพวัดสันปะคอย หก รายด้วยกัน คลัสเตอร์นิ่มซีเสงนะครับ สาขาท่าลี่จอมทอง หนึ่ง ราย คลัสเตอร์ตลาดเจดีย์แม่ครัวสันทราย สอง ราย สำนักงานที่ดินอำเภอพร้าว หนึ่ง ราย โกดังกะหล่ำปีตำบลดอยแก้ว อำเภอจอมทอง สาม ราย สัมผัสผู้ติดเชื้อรายก่อนหน้านี้ สี่ ราย และอยู่ระหว่างการสอบสวนโรคอีก ห้า รายนะครับ ส่วนผู้ติดเชื้อที่เดินทางเข้ามาจากต่างจังหวัดนะครับ ทั้งหมด ยี่สิบหก รายด้วยกัน ก็มาจากกรุงเทพมหานครนะครับ มากที่สุด สิบสี่ ราย สมุทรสาคร ห้า ราย ระยอง สอง รายนะครับ และปทุมธานี ชลบุรี สมุทรปราการ อุดรธานี และนครราชสีมาจังหวัดละหนึ่งรายนะครับ สำหรับรายละเอียดคลัสเตอร์ต่างๆ มีดังนี้ คลัสเตอร์แรกนะครับ ก็จะเป็นคลัสเตอร์ฟาร์มไก่ที่หางดงนะครับ วันนี้พบผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้น สิบห้า รายด้วยกัน ทำให้ยอดผู้ติดเชื้อสะสมในคลัสเตอร์นี้สูงถึง หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด รายนะครับ มากที่สุดของคลัสเตอร์ต่างๆ ในจังหวัดเชียงใหม่แล้วนะครับ โดย สิบสี่ รายเป็นพนักงานของบริษัทนะครับ ก็แยกเป็นแผนกไข่ไก่ สิบสอง ราย แล้วก็แผนกอาหาร สิบสอง แผนกอาหารอีก สอง รายนะครับ ขออภัยนะครับ และก็เป็นผู้สัมผัสในครอบครัวที่อำเภอหางดงนะครับ อีกหนึ่งราย ซึ่งจาก ในส่วนของทีมควบคุมโรคนะครับ ก็จะนำดำเนินการออกตรวจเชิงรุกอีกครั้งในวันพรุ่งนี้นะครับ และก็ในกลุ่มผู้ที่มีผลลบก็จะดำเนินการเจาะเลือดนะครับ เพื่อตรวจหาภูมิคุ้มกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการมาตรการในระบบ Bubble and Seal ที่ทางโรงงานได้ดำเนินการไว้นะครับ สำหรับอีกคลัสเตอร์หนึ่งนะครับ เป็นคลัสเตอร์รถวิบากอำเภอเชียงดาวนะครับ วันนี้พบผู้ติดเชื้อเพิ่ม สาม รายด้วยกันนะครับ สอง รายแรกเป็นเจ้าหน้าที่ของเทศบาลตำบลทุ่งข้าวพวงนะครับ และอีกหนึ่งรายเป็นผู้สัมผัสในที่ทำงานก็เป็นวงกลมสีสีส้มๆ สีน้ำตาลข้างบนนะครับ ก็จะเป็นการสัมผัสที่อำเภอแม่ริมนะครับ อยู่ในพื้นที่อำเภอแม่ริมนะครับ หนึ่งรายด้วยกันนะครับ รวมคลัสเตอร์นี้ทั้งหมด ยี่สิบหก รายครับ ต่อไปเป็นคลัสเตอร์บริษัทนิ่มซีสิงห์นะครับ สาขาท่าลี่จอมทองนะครับ วันนี้พบผู้ติดเชื้อเพิ่มหนึ่งรายนะครับ ทำให้ยอดผู้ติดเชื้อคลัสเตอร์นี้ ยี่สิบสอง รายด้วยกัน ก็เป็นรหัส ซี เอ็ม ห้าเจ็ดห้าสี่ นะครับ เป็นผู้สัมผัสในครอบครัวของ ซี เอ็ม ห้าห้าห้าสาม นะครับ คลัสเตอร์ที่สี่ก็เป็นคลัสเตอร์ตลาดเจดีย์แม่ครัวอำเภอเชียงอำเภอสันทรายนะครับ พบผู้ติดเชื้อเพิ่มอีกสองราย ก็เป็นผู้สัมผัสร่วมบ้านกับคนขายรถ อาหารรถเล่นะครับ สินค้ารถเล่นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งรายเป็นผู้สัมผัสในที่ทำงานกับ ซี เอ็ม ห้าเจ็ดหนึ่งสาม ที่อยู่ตำบลบ้านช้างอำเภอแม่แตงนะครับ รวมผู้ติดเชื้อคลัสเตอร์นี้ก็ สิบเอ็ด รายด้วยกัน วันนี้มีประกาศนะครับ คลัสเตอร์ใหม่หนึ่งคลัสเตอร์นะครับ ก็จะเป็นคลัสเตอร์งานศพที่วัดสันปะข่อยนะครับ วันนี้พบผู้ติดเชื้อเพิ่ม หก รายด้วยกัน ก็ทำให้ยอดผู้ติดเชื้อสะสมของคลัสเตอร์นี้เป็น สิบสอง รายแล้วนะครับ โดย ซี เอ็ม ห้าสี่ ขออภัยนะครับ ห้าเจ็ดสี่สี่ ถึง ห้าเจ็ดสี่เก้า เป็นคนในครอบครัวเดียวกันทั้ง ห้า คนนะครับ อยู่ในอำเภอเมืองนะครับ มาร่วมงานศพแล้วก็ติดเชื้อไปทั้งหมด ห้า คนด้วยกันนะครับ ส่วนอีกหนึ่งรายนะครับ เป็นรหัส ซี เอ็ม ห้าเจ็ดห้าห้า มีภูมิลำเนาอยู่ที่อำเภอฝางนะครับ ก็มาร่วมงานศพเช่นเดียวกันนะครับ ตอนนี้ก็ติดเชื้อไปแล้วนะครับ ก็ในส่วนของการดำเนินงานนะครับ ทีมควบคุมโรคของเทศบาลนครเชียงใหม่และอำเภอฝางนะครับ ก็กำลังอยู่ระหว่างคัดแยกกลุ่มเสี่ยงสูงและเสี่ยงต่ำนะครับ เพื่อป้องกันและควบคุมโรคต่อไป โดยกลุ่มเสี่ยงสูงก็จะต้องมีการตรวจหาเชื้อนะครับ ทุกคนนะครับ และกักตัว สิบสี่ วัน ส่วนกลุ่มเสี่ยงต่ำก็ให้มีการเฝ้าสังเกตอาการเป็นเวลา สิบสี่ วัน ถ้ามีอาการถึงเข้ามาขอรับการตรวจนะครับ สำหรับข้อมูลการฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิด สิบเก้า จังหวัดเชียงใหม่ ขณะนี้มีผู้ที่ได้รับการฉีดวัคซีนไปแล้วนะครับ สองแสนห้าหมื่นสองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า ราย คิดเป็นร้อยละ ยี่สิบเอ็ด ของประชากรเป้าหมายที่จะทำให้เกิดภูมิคุ้มกันหมู่นะครับ ในจังหวัดเชียงใหม่นะครับ อันนี้ก็เป็นข้อมูลที่มีผู้ฉีด จำนวนเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับสำหรับในช่วงสัปดาห์นี้นะครับ จังหวัดเชียงใหม่ได้ออกแคมเปญพิเศษนะครับ สำหรับ ประชาชนกลุ่มเป้าหมายที่จะได้รับการฉีดในช่วงแรกนะครับ โดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นกลุ่มที่มีความเสี่ยงสูงนะครับ โดยแคมเปญแรกนะครับ ก็จะเป็นแคมเปญสำหรับหญิงตั้งครรภ์นะครับ ที่มีอายุครรภ์ สิบสอง สัปดาห์ขึ้นไปนะครับ สามารถเข้ารับการฉีดวัคซีนได้ ทุกหน่วยฉีดนะครับ ทุกอำเภอนะครับ แต่ขอเป็นเฉพาะหน่วยฉีดที่เป็นโรงพยาบาลเท่านั้นนะครับ เพื่อที่จะ ให้แพทย์นะครับ และพยาบาลได้ทำการประเมินและก็ตรวจสุขภาพของทารกในครรภ์ก่อนที่จะเข้ารับการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า นะครับ นี่ก็สามารถ walk in เข้าไปได้ทุกโรงพยาบาลที่ท่านฝากครรภ์นะครับ หรือว่าโรงพยาบาลที่ มีแพทย์และก็พยาบาลสามารถจะประเมินนะครับทารกสุขภาพของทารกในครรภ์ของท่านได้นะครับเข้ารับการฉีดวัคซีนได้เลยนะครับแคมเปญที่สองเป็นแคมเปญสำหรับการ walk in นะครับถ้าวันนี้ท่านใดนะครับที่เป็นกลุ่มผู้สูงอายุนะครับหกสิบปีขึ้นไปแล้วก็เป็นผู้ป่วยโรคเรื้อรังเจ็ดกลุ่มโรคนะครับถ้าพลาดในเรื่องของการ walk in เข้าไปฉีดที่อุทยานหลวงราชพฤกษ์ในวันนี้นะครับก็ขอประกาศขยายเวลาอีกครั้งหนึ่งนะครับเฉพาะ ผู้สูงอายุก่อนนะครับแล้วก็ผู้ป่วยโรคเรื้อรังเจ็ดกลุ่มโรคมีอะไรบ้างนะครับสำหรับโรคเรื้อรังเจ็ดกลุ่มโรคก็ได้แก่โรคทางเดินหายใจเรื้อรังนะครับโรคหัวใจและหลอดเลือดโรคไตวายเรื้อรังโรคมะเร็งนะครับโรคอ้วนหรือว่าภาวะอ้วนนะครับโรคเบาหวานและโรคหลอดเลือดสมองนะครับก็มีการขยายให้ท่าน walk in เข้าไปฉีดได้นะครับตอนนี้ก็ขยายไปทุกหน่วยฉีดนะครับทุกอำเภอเลยนะครับเฉพาะวันที่สามวันนี้นะครับจนถึงวันที่หกสิงหาคมนะครับท่านก็เข้ารับการฉีดได้นะครับโดยเราจะมีการแบ่งเวลานะครับเพื่อความสะดวกรวดเร็วของ ท่านพี่น้องประชาชนนะครับที่อยู่ในกลุ่มอายุดังกล่าวนะครับในภาคเช้าเนี่ยจะเป็นการฉีดให้กับผู้ที่จองคิวผ่านระบบกำแพงเวียงนะครับโดยท่านที่จะได้เข้าฉีดในภาคเช้าท่านจะได้รับ เอส เอ็ม เอส จากโรงพยาบาลหรือว่าได้รับการโทรศัพท์นัดหมายจากโรงพยาบาลก็จะก็จะเดินทางเข้าไปฉีดในช่วงเช้านะครับส่วนท่านที่ไม่ได้จองคิวไว้นะครับก็อย่าเพิ่งเสียใจนะครับเราเปิดให้ท่าน walk in เข้าไปได้นะครับในภาคบ่ายนะครับได้ที่ทุกหน่วยฉีดเลยนะครับแต่ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับเฉพาะผู้สูงอายุอายุหกสิบปีและก็ผู้ป่วยโรคเรื้อรังเจ็ดกลุ่มโรคก่อนเท่านั้นนะครับสำหรับผู้ที่อยู่ในกลุ่มอายุอื่นๆนะครับรอแคมเปญถัดไปนะครับน่าจะเป็นสัปดาห์ต่อไปที่เราจะประกาศให้ท่านเข้ารับการฉีดนะครับแคมเปญสุดท้ายนะครับ เป็นแคมเปญที่เหมาะสำหรับคนไทยเป็นอย่างยิ่งนะครับ เราให้ชื่อว่าความกตัญญูฮักพ่อฮักแม่พาไปฉีดวัคซีนนะครับเฉพาะวันหยุดสุดสัปดาห์นี้นะครับวันที่เจ็ดถึงวันที่แปดสิงหาคมนะครับให้ลูกให้หลานนะครับ ชักชวนนะครับแล้วก็ไปส่งคุณพ่อคุณแม่นะครับเข้าไปรับการฉีดวัคซีนได้ที่ทุกหน่วยฉีดนะครับโดยลูกหลานที่พาไปนะครับทางหน่วยฉีดก็จะให้สิทธิ์นะครับในการฉีดวัคซีนเพิ่มนะครับหนึ่งคนต่อหนึ่งครอบครัวนะครับชวนกันไปเยอะๆนะครับเฉพาะวันที่เจ็ดวันที่แปดนะครับก็เราจะได้เห็นนะครับวัฒนธรรมประเพณีประเพณีของเราที่ลูกหลานนะครับชวนคุณพ่อคุณแม่นะครับเข้าไปรับการฉีดวัคซีนเพราะนั้นลูกหลานท่านใดที่ชวนคุณพ่อคุณแม่ไปนะครับทางหน่วยฉีดก็จะมอบสิทธิพิเศษให้ฉีดวัคซีนเพิ่มนะครับอีกหนึ่งคนต่อหนึ่งครอบครัวแต่ต้องขอขอสงวนสิทธิ์นะครับเฉพาะลูกหลานที่มีอายุ สิบ แปด ปีขึ้นไปเท่านั้นนะครับ เนื่องจากว่าอายุต่ำกว่า สิบแปด ปียังไม่ได้รับอนุญาตให้มีการฉีดวัคซีนนะครับ เพราะฉะนั้นลูกหลานที่มีอายุมากกว่า สิบแปด ปีขึ้นไป ก็พาพ่อแม่ไปฉีดนะครับ เฉพาะช่วงวันหยุด เจ็ดถึงแปด สิงหาคมนี้ก็จะได้รับการฉีดวัคซีนเพิ่มนะครับ ครอบครัวละหนึ่งคนนะครับ นี่ก็เป็นแคมเปญที่ทางจังหวัดเชียงใหม่ได้ส่งเสริมให้มีการฉีดวัคซีนสำหรับคนเชียงใหม่เพิ่มขึ้นนะครับ เพื่อทางจังหวัดเชียงใหม่ของเราจะได้เดินหน้าต่อไปนะครับสำหรับมติของคณะกรรมการโรคติดต่อจากการประชุมในวันนี้นะครับ มีอะไรบ้างนั้นขอเชิญติดตามได้จากท่านปลัดจังหวัดเชียงใหม่ได้เลยครับ
ขอบคุณครับสำหรับวันนี้นะครับทางคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเชียงใหม่ได้มีประกาศฉบับที่ ยี่สิบสอง นะครับ เรื่องมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า นะครับสำหรับกลุ่มแรงงานก่อสร้างและกลุ่มแรงงานในสถานประกอบกิจการหรือโรงงานนะครับ เรื่องนี้นะครับสืบเนื่องจากสถานการณ์โรคโควิด สิบเก้า นะครับยังคงทวีความรุนแรงนะครับโดยเฉพาะไวรัสกลายพันธุ์นะครับชนิดสายพันธุ์เดลต้าที่เชื้อโรคสามารถแพร่กระจายและติดโรคกันได้โดยง่ายนะครับทำให้มีผู้ติดเชื้อรายใหม่ในจำนวนมากนะครับ ต่อมาท่านนายกรัฐมนตรีนะครับจึงออกข้อกำหนดนะครับฉบับที่ สามสิบ นะครับลงวันที่ หนึ่ง สิงหาคมที่ผ่านมานะครับโดยในข้อ แปด ของข้อกำหนดดังกล่าวนะครับกำหนดให้ผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับโดยความเห็นชอบของคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเนี่ย พิจารณานำมาตรการป้องกันและควบคุมโรคนะครับในพื้นที่เฉพาะหรือว่า Bubble and Seal เนี่ย และมาตรการการเดินทางเคลื่อนย้ายระหว่างที่พักและสถานที่ทำงานภายใต้การกำกับควบคุมนะครับหรือว่า Seal Route นะครับมาใช้บังคับให้เหมาะสมกับสถานการณ์การแพร่ระบาดในแต่ละพื้นที่นะครับ ดังนั้นวันนี้ทางคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเชียงใหม่นะครับจึงมีคำสั่งดังนี้นะครับ ข้อหนึ่ง ให้เจ้าของสถานที่พักอาศัยชั่วคราวสำหรับแรงงานนะครับหรือแคมป์แรงงานนะครับสถานประกอบกิจการหรือโรงงานทุกแห่งในเชียงใหม่ นำมาตรการป้องกันและควบคุมโรคในพื้นที่เฉพาะ Bubble and Seal นะครับมาใช้บังคับอย่างเข้มงวด ข้อสองนะครับกรณีสถานที่พักกับเจ้าของสถานที่พักอาศัยชั่วคราวสำหรับแรงงานสถานประกอบการหรือกิจการหรือโรงงานอยู่คนละแห่งกับสถานที่ทำงาน ให้นำมาตรการการเดินทางเคลื่อนย้ายระหว่างที่พักและสถานที่ทำงานภายใต้การกำกับควบคุม Seal Route นะครับมาบังคับใช้ด้วย ข้อสามนะครับสำหรับมาตรการควบคุมโรคหลักเกณฑ์และแนวทางปฏิบัติให้เป็นไปในทางที่สปก.สบค.ร่วมกับกระทรวงสาธารณสุขกระทรวงมหาดไทยกระทรวงแรงงานกระทรวงอุตสาหกรรมและคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเชียงใหม่กำหนด ข้อสี่ให้พนักงานเจ้าหน้าที่และเจ้าหน้าที่โรคในพื้นที่ดำเนินการตรวจสอบกำกับดูแลประเมินผลการปฏิบัติดังกล่าว ข้อห้า หากมีกรณีเกิดการแพร่ระบาดขึ้นในสถานที่พักอาศัยชั่วคราวสำหรับแรงงานสถานประกอบการหรือกิจการโรงงานให้ผู้ประกอบการหรือผู้รับผิดชอบในพื้นที่ ยังคงให้ดำเนินกิจการต่อไปได้โดยให้เจ้างานควบคุมโรคติดต่อให้คำแนะนำ ในการปรับระดับความเข้มข้นของมาตรการให้เหมาะสมกับสถานการณ์ต่อไป ข้อ หก ผู้ประกอบการเจ้าของสถานที่พักอาศัยชั่วคราวสำหรับแรงงานตามข้อหนึ่ง จะต้องมีเอกสารแนวทางปฏิบัติตามมาตรการป้องกันควบคุมโรคในพื้นที่เฉพาะหรือ Bubble and Seal ของกิจการแคมป์แสดงต่อเจ้างานควบคุมโรคติดต่อทั้งนี้ให้ทางสำนักงานสาธารณสุขอำเภออำนวยความสะดวกและให้คำปรึกษา เมื่อได้รับคำร้องขอแก่เจ้าของกิจการหรือผู้ประกอบการ ผู้ใดฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตามประกาศนี้ต้องลงโทษปรับไม่เกิน สองหมื่น บาทตามมาตรา ห้าสิบเอ็ด แห่งพรบโรคติดต่อ พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ประกาศในวันที่ สาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยสิบสี่ นะครับก็เรียกว่ามาตรการ Bubble and Seal นะครับเป็นมาตรการสำคัญนะครับซึ่งจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยเรียกว่าประสบความสำเร็จมาแล้วนะครับในการนำไปใช้ที่ เรือนจำแม่แตงนะครับซึ่งมีการระบาดในรอบที่ผ่านมานะครับก็นำเรียนประชาสัมพันธ์ให้กับผู้ประกอบการเจ้าของกิจการเนี่ยได้รับทราบนะครับแล้วก็ถ้ามีข้อสงสัยอะไรประการใดนะครับให้ประสานกับทางสาธารณสุขอำเภอในพื้นที่ของท่านนะครับเพื่อจะได้นำไปสู่การปฏิบัติที่ถูกต้องต่อไปครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณพี่น้องชาวเชียงใหม่ทุกท่านนะครับที่รับฟังข่าวสารจากศูนย์บัญชาการสถานการณ์การระบาดโรคโควิด สิบเก้า ของจังหวัดเชียงใหม่วันนี้ขอขอบคุณครับสวัสดีครับ